มาแลกันอีกหนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
นั่นค่ะ
ที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับวิทยาลัยการอาชีพชัยยาจัดกิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แรกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่อาคารรินทอง วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็ได้จับมือรวมกับวิทยาลัยการอาชีพชัยยาค่ะ จัดกิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในระดับสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนั่นนะคะ
อืมค่ะ
โดยมีนายณรงค์ว่างอินผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชัยยาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ผู้ดูแลการฝึกสอน คณะกรรมการการตัดสินการประกวด และก็นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สำหรับการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้นำความรู้นะที่ว่าได้แล้วจากห้องเรียน
อืม อืม ค่ะ
มานำเสนอเป็นแนวคิดใหม่และก็บูรณาการจัดทำสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่มีทั้งแมทหกประเภทในระดับต่างๆค่ะไม่ว่าอีเป็นด้านนวัตกรรมด้านเกษตรและอุตสาหกรรมสมัยใหม่ด้านปัญญาประดิษฐ์ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมด้านอาหารด้านเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพและก็ด้านผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์เพื่อที่ว่าจะนำไปต่อยอดการแข่งขันในระดับภาคและก็ระดับนานาชาติให้เป็นที่รู้จักต่อสายตาคนทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกต่อไปเลยนะค่ะโดยในกิจกรรมของช่วงเช้าเนี่ยเขาก็มีการประชุมรับฟังคำชี้แจงนะคะมีการบอกข้อกำหนดกติกาเกณฑ์มาตรฐานการให้คะแนนมาอยู่ผันพลือให้กับผู้เข้าประกวดนะนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมแข่งขันได้ทราบกันหลังจากนั้นคณะกรรมการก็ได้มีการเดินชมการสาธิตสิ่งประดิษฐ์พันนี้แล้วค่ะโอ้แลกกันไม่วาดไม่ไหวทั้งแมทแปดสิบห้าพ้นงานนะคะแล้วก็เป็นผู้ตัดสินการแข่งขันในครั้งนี้กันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแล้วค่ะ
อืม อ่า ค่ะ อืม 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 แปดสิบห้า
เพื่อที่จะให้ นักเรียนนักศึกษาที่จัดการเรียนการสอนนะครับในสถานศึกษาได้รู้จักคิดเป็นทำเป็นนะครับแก้ปัญหาเป็นบูรณาการจัดทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่นะครับมีทั้งหมดหกประเภทส่งเข้าประกวดนะครับในระดับต่างๆนะครับอันที่สองก็คือเพื่อที่จะคัดเลือกผลงานของสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อที่จะไปประกวดต่อในระดับภาคภาคใต้ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็คือในพื้นที่ชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหมคะ มีการเพาะเห็ดแบบโรงเพาะเห็ดทั่วไปค่ะ ซึ่งแบบไม่มีคนดูแลรดน้ำโรงเพาะเห็ด ทำให้เกิดปัญหาในการขาดคนดูแล โรงเพาะเห็ดทำให้ประสบปัญหาเห็ดออกผลผลิตน้อย ทางพวกหนูจึงได้คิดค้นตู้เพาะเห็ดสำหรับครัวเรือน ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้น เพียงแค่กดปุ่มแค่ครั้งเดียวค่ะ
อืมนะคะก็เรียกว่าในสมัยนี้นะริบบิ้นเขาก็มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยค่ะมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพค่ะแล้วก็ต้องนี่แหละคิดโดยเด็กรุ่นใหม่พันนี้แหละอืม
อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะนำความรู้ที่ได้ในห้องเรียนเนี่ยมาใช้จริงในปัจจุบันค่ะ